กูเข้าไม่ได้หรอกกูจะตายมึงอะตาย
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ มิก แชแนล อีกแล้วนะครับ นี้เป็นคลิปที่ 2 ของวัน ที่ 25 มกราคมนะครับ วันนี้ก็เปิดช่วงใหม่ตอนแรกมิกพาเพลงใช่ไหมตรงนี้ครับ ในช่วง
โอ้ยไม่มีใครช่วยตีเลยมีทั้งมังกรมีทั้งคีปมีทั้งปั่น
มิกอ่านข่าวค่ำนะครับ มิกอ่านข่าวค่ำในวันนี้เราจะมาอ่านข่าวนะครับ เผื่ออนาคตเป็นนักข่าวได้ อนาคตก็อยากเป็นเหมือนกันเนี่ย อยากเป็นนักข่าว นะ ต่อไปอยากเป็นนักข่าว ตอนแรกก็อยากเป็นตำรวจแต่นี่อยากเป็นนักข่าวละ ข่าวแรกนะครับผม ข่าวไหนวะกูลืมแล้วว่ะ เนี่ยลืมอย่างเงี้ยเป็นนักข่าวไหมนะ
แล้วก็ไม่มีใครเตือนเลยเนาะ
ข่าวแรกนะครับผม สมุดไหนอ่ะ
ไอเรียกกันนั้นอะ
อ๋อนี่ไง
ลืมเอาฮันนิตมาแหมเงียบกันกริบเลย แม่
ข่าวแรกนะครับผม
เชิญแม่งมาหน่อยดิเพื่อนรัก
มวลอากาศนะครับผม เย็นที่ปกคลุมภาคอีสานตอนบนนะครับผม มีกำลังอ่อนทำให้ประเทศไทย
ไม่รู้
ตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น
เอาเถอะเล่นสองคนเถอะ
1-2 องศาเซลเซียสแต่ยังมีอากาศเย็นกับหมอกนะครับ
ขอฟาร์มได้ไหมคะ
ต่อไปนะครับผม หัวใจครับพองโต
เลือกฟาร์มไปก่อนไม่รู้อะ
สองตายาย สร้างกุศลครั้งใหญ่ถวายที่นาแปลงสุดท้ายให้พระลูกชายนะครับ
ขอฟาร์มนะคะ
สร้างวัดเพื่อทำรงไว้ซึ่ง พุทธศาสนาเช่นเน็ตแห่ชื่นชม พร้อมร่วม
เย้
อนุโมทนาสาธุนะครับข่าวต่อไป
เราจีได้ฟาร์มแล้ว
เริ่มแล้ววันแรกโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตก 1.34 ล้านสิทธิ์เริ่ม
ยิมี่
เปิดใช้สิทธิ์
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ
จะ ช่วยจ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ได้แล้ว การตรวจวัดฝุ่น PM 2.5 เช้านี้กรุงเทพเมื่อเช้านี้ ในกรุงเทพ พ
หัดนะห้ามด่า
บ ไม่เกินมาตรฐานทุกพื้นที่โดยมีแนวโน้มลดลงขณะที่คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี
เราหัดกว่าเธออีก
นะครับผม
เธอเบิ่งเอ้ยโล่เราสูงขึ้นแล้ว
<laughs>
อ้าวพวกนั้นฝั่งนู้นไม่มีฟาร์มเว้ย
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่ครับกับมิกอ่านข่าวค่ำ ไว้
จีจี
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่กับมิกอ่านข่าวค่ำนะครับผมพักสักครู่ครับ
ไอ้บ้ายิงไปเลย
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับมิกอ่านข่าวค่ำนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ พบกับผมนภัสกรเอมบางเมืองอีกเช่นเคยนะครับข่าวต่อไป นะครับ พลตำรวจเอกนะครับประวิตร วงษ์สุวรรณว้า รองนายกรัฐมนตรี ยันไม่เป็นไรนะครับหลังฝ่ายค้าน ยื่นซักฟอก10 รมต.ในรัฐบาล ลืม อะไรก็ไม่รู้ลืม ไปนะครับผมสบค.เผยไทม์ไลน์2ศพเสียชีวิตจากโควิด -19 ศพที่ 74 ชายชาวอังกฤษขณะที่ ศพที่ 75 หญิงไทยอาการหนัก เข้ารักษา รับการรักษาวันเดียวเสียชีวิต และตรวจพบติดเชื้อในภายหลัง จีนส่งเครื่องบินรบฝูงใหญ่ 15 ลำ รุกล้ำน่านฟ้า ไต้หวันอีกรอบหวังทดสอบรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ภายใต้การนำของไบเดนที่เพิ่งสาบานตนเข้ารับตำแหน่งจะให้การปกป้องไต้หวันในระดับไหน ต่อไปนะครับผม ฉบับเต็ม 40 ปีแพทพาวเวอร์แพท ขายวิญญาณให้ปีศาจยาเสพติด ชีวิตร็อกสตาร์ยาผู้หญิง มีดาราที่เล่นยาและยังไม่เกมไหนไหม
เฮ้ยถอยถอยถอย
ลึกสุดที่แรก
เฮ้ย ระวัง เอาลุกไปแล้ว
ต่อไปนะครับผม เมื่อเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับสำนักงานสถาน สุขภาพจังหวัดสมุทรสาคร รายงานพบผู้ป่วยรายใหม่ จำนวน 914 ราย
กูบอกให้ถอยไม่ฟังกูไง
จำแนกเป็น จากการ ค้นหาเชิงรุก 844 ราย เป็นคนไทยจำนวน 84 ราย แรงงานต่างด้าว 760 ราย ที่เหลือเป็นผู้ป่วยจากการตรวจในโรงพยาบาล 70 ราย เป็นคนไทย 35 ราย และแรงงานต่างด้าว 35 ราย สำหรับผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดมีจำนวน
แตก
6,555 ราย นะครับผมต่อไปนะครับ เจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเคลียร์ภาพคู่โม เดลลิ่งหื่น
ให้เกินมันต้อง30 นาทีเว้ย
ยังไม่เกี่ยวข้อง นะครับผม ข่าวสุดท้ายนะครับผม ข่าวนี้ครับผม 25 มกราคมครับไทยพบผู้ติดเชื้อ เพิ่ม 187 รายผู้ติดเชื้อสะสม 13,687 ราย นะครับ รักษาหายเพิ่ม 95 รายรักษาหายสะสม 1,662 รายเสียชีวิต 2 รายรวมสะสม 75 รายครับ สำหรับวันนี้นะครับผม มิกอ่านข่าวค่ำก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ และมาพบกันใน EP หน้าว่าเราจะอ่านข่าวอะไรครับ จบท้ายด้วย นี่เลยครับ จบท้ายด้วย ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีมหาสงกรานต์ณวัดคอราชตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องด้วยคณะกรรมการวัดคอราชและท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้กำหนดวันทอดพระป่าสามัคคีตามประเพณีของทุกปี ร่วมทำบุญส่งน้ำพระในวันปีใหม่ไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลจึงขอบอกบุญมายังท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีมหาสงกรานต์ในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีวันที่ 13-15 เมษายน 2564 เวลา 11 นาฬิกาถวายพระป่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้ง 4 ประการคืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณสารสมบัติจงทุกประการเทอญ เพื่อนำเงินรายได้มาบูรณะภายในวัดให้เจริญสืบไป ครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ